ทำไมนะครับคนส่วนใหญ่เลือกเก็บเงินนะครับผ่านประกันชีวิต เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับ เหตุผลของคนส่วนใหญ่นะที่เลือกเก็บเงินผ่านประกันชีวิตเนี่ยจะมีอยู่ 3 เหตุผล เหตุผลแรกนะครับคือเกิดการทุพพลภาพ นั่นหมายความว่าประกันจ่ายให้ เรื่องที่2นะครับคือการเสียชีวิตเนาะ ประกันชีวิตนะครับยังไงก็จ่ายทุนประกันมากกว่าเบี้ยประกันเสมอ และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องเสียภาษีมรดก ไม่ต้องฟ้องร้อง ไม่ต้องขึ้นศาลนะครับ จ่ายให้ผู้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆ แต่ถ้าเงินอยู่ในธนาคารนะครับ นอกจากจะต้องตั้งผู้จัดการมรดก เจ้าหนี้ก็จะเอานะครับ คนนั่นก็จะเอา ลูกหลานก็จะเอานะครับ ใครเก็บเงินผ่านประกันชีวิตนั่นคือไร้ปัญหา เรื่องที่3นะครับ เก็บเงินผ่านประกันชีวิตเนี่ยเป็นการเก็บลืมเนาะ เก็บลืมดีกว่าลืมเก็บ เห็นด้วยไหมฮะ คนส่วนใหญ่นะฮะเลือกเก็บจำ เราต้องเข้าใจนะ การเก็บจำเนี่ยบางครั้งมันหมดไวนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บจำเนี่ยมันเห็นตัวเลขไง แต่ถ้าสมมุติเราเก็บผ่านประกันชีวิตนะครับ ยังไงก็เหลือ แล้วที่สำคัญนะครับ เหตุผลทั้ง 3 เรื่องเนี่ยยังไม่มีสถาบันการเงินไหนทำได้นอกจากสถาบันการเงินประกันชีวิตนะครับ จริงๆ แล้วผมต้องบอกว่าเครื่องมือที่ผลิตเงินสดได้ดีที่สุดคือประกันชีวิตนะครับ ใช้เงินน้อยซื้อเงินมาก ใช้เงินที่เรามีซื้อเงินที่เราไม่มี ตบมือให้ประกันชีวิตหน่อยครับผม ยังไงนะครับ คิดถึงประกันชีวิตนะครับ คิดถึงจารย์ต้น ขอบคุณครับ